สวัสดีครับ ผมบอสหมายเลข 5ครับ
สวัสดีครับ ผมพัตเตอร์หมายเลข 6 ครับผม ก็เคยครับเคย
เขาก็มีเอกลักษณ์ของตัวเองครับ ก็คือตีไปด้วยยิ้มไปด้วยครับ แล้วก็ตีเก่งมากเลยครับ ก็ กลัวนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยเหมือนกันครับ ไม่ค่อยมั่นใจครับ แต่ว่าเราต้อง <laughs> ทำให้ได้ครับ
มั่นใจประมาณ 50% ครับ ก็ตีกลองต่อแบบทำคลิป YouTube แบบนี้ครับ เกี่ยวกับกลองแบบนี้ครับ
ตีกลองต่อไปครับผมแล้วก็ อาจจะ ทำคลิปเกี่ยวกับใน YouTube ด้วยครับ อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ วันเสาร์ที่ 20 มีนาคมนี้ที่ 101 Digital Park สุขุมวิท 101 นะครับ เริ่มบ่าย 2 โมง อย่าลืมมาดูกันเยอะๆนะครับ